สำหรับอาหารมื้อแรกในชีวิตลูกเราก็คือฟักทอง ใช้เวลานึ่งทั้งหมด สิบห้า นาทีนี่เสร็จแล้ว แล้วก็เอาลงไปปั่นผสมนมแม่ลงไปด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นมื้อแรกเลย ด้วยโหมดนี้อันนี้เขาจะบดละเอียดมาก ดูสิ ละเอียดมากนะคะ ละเอียดมากไปหน่อยเป็นน้ำไปเลยคำแรกในชีวิตของลูก อือหือทำหน้าแบบแปลกๆ แต่ก็โอเคนะ ผ่านพ้นไปด้วยดี งงๆ ยังงงๆ อยู่นิดหน่อยนะคะลูก แต่ก็ยังกินเรื่อยๆ ไม่หยุดนะ แหม เริ่มติดใจ แม่กะไม่ถูกทำครั้งแรกมันเลยเหลวไปหน่อยแต่ก็โออะเนาะ วันที่สองเป็นแครอท เราจะเอามานึ่ง เสร็จแล้วก็ปั่น แต่ปั่นไม่ละเอียดมากนะวันนี้ มาให้เด็กน้อยลองซิว่าจะชอบไหมแครอทผสมนมแม่นะจ๊ะ อ้าม โอ้โห เป็นไง อุ๊ย ดูหน้าสิ ชอบแครอทนะเนี่ย วันที่สามฟักทองกับผักโขม แล้วก็ปั่นละเอียดมือมาเร็วมากลูก อ้ามวันนี้ก็ enjoy eating เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันที่สี่คือกล้วยน้ำว้าบอกว่ากล้วยน้ำว้าเราต้องใช้แต่รอบนอกเราจะใช้เม็ดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะท้องอืดแหละเหมือนเดิมเลยเอามานึ่งแล้วก็ปั่นชอบอีกเช่นเคย วันที่ห้าบรอกโคลีมะเขือเทศนมแม่นึ่งปั่นเหมือนเดิมกินอร่อยอร่อยมาก
จริงจริงจริงโอ้ตื่นเต้น
เคี้ยวหงำๆเลย วันที่หกเครื่องนี้ใช้หุงข้าวได้ด้วยนะ นี่ สามสิบ นาที เป็นกล้วยผสมข้าวกล้องผสมนมแม่ออกมาเป็นแบบนี้เด็กน้อย
โอ้ยคว้าไปเลย
enjoy สุดๆเลยนี่ ถ้าเกิดเขากินไปกระดิกเท้าไปแบบนี้นะ ดูสิแปลว่าตื่นเต้นมาก อร่อยมาก วันที่เจ็ดไข่แดงฟักทองเคลแล้วก็นมแม่เหมือนเดิม นี่เด็กน้อยก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลย คว้ามือมาทันที วันที่ แปด เป็นอะโวคาโดบดผสมนมแม่ตัวนี้เองเนี่ยประทับใจเครื่อง oonew มาก
อะโวคาโดกล้วยบด นะ
เพราะว่าแต่ละวันประหยัดเวลามาก แถมอาหารเนี่ยคุณค่าอยู่ครบถ้วน บี พี เอ ฟรีด้วย เนี่ยลูก happy แม่ก็ happy จ้า